สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับผม JSL TV นั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการตอบคำถามนะครับแฟนๆนะครับประจำสัปดาห์นะครับ <laughs> มีรายการด้วยอีกแล้วนะครับ รายการใหม่อาจจะทำเป็นรายการใหม่แบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยๆดูกันนะครับ ประจำคำถามประจำสัปดาห์นะครับ ผมจะเลือกเฟ้นคำถามที่ผมพอรู้แล้วก็พอสามารถที่จะตอบกลับได้นะครับตอบกลับทุกคนไปนะครับก็คำถามนี้นะครับก็คือพี่ครับหนูลงสกิน ID เถื่อน TL นะครับ TL ก็คือ T Launcher นั่นเองนะทุกคนนะครับ Opti ก็คือ Optifine ทุกคนนะ แล้วก็เวอร์ชัน 1.17.1 อะค่ะ พอไปเล่นกับเพื่อนหนูไม่เห็นสกินใครเลย แต่เพื่อนเห็นสกินหนู มีวิธีแก้หรือว่าต้องทำยังไงไหมคะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอตัว TL Launcher เนี่ยไม่ใช่ดิตัว T Launcher ทุกคนก็คือตัวนี้นะทุกคนนะครับผมก็ได้ติดตั้งไว้อยู่นะ ก็คือมันเป็นตัวเกม Minecraft เถื่อนอยู่แล้วทุกคนนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวเกม Minecraft เถื่อนเนี่ยเขาไม่ได้รองรับสกินที่มันเป็นแบบตัวเกม Minecraft แท้นะครับ 100% นะทุกคนก็ต้องแอบไปลงสกินในแบบของตัวเองนะ อย่างเช่นผมเคยสอนอยู่นะครับวิธีการลงสกินในตัว T Launcher นะครับจะมีอยู่ 2 วิธีนะครับทุกคนก็คือลงแบบ ตรงนี้นะในคลิปนี้นะครับลงแบบใช้ Resource Pack นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่เวอร์ชันไหนถึงเวอร์ชันไหนนะครับก็คือต้องใช้ Resource Pack ในการลงนะกับลงแบบ สมัครเป็นบัญชีแบบของ T Launcher เขาโดยตรงนะครับก็คือคลิปนี้นะครับก็ลองไปดูกันได้นะจะมี 2 วิธีนี้แหละทุกคนนะครับ ก็คือวิธีแรกเนี่ยลงเป็น Resource Pack นะทุกคนต้องเข้าใจอยู่แล้วว่า Resource Pack เนี่ย เราลงเป็นออฟไลน์นะครับเป็นเห็นแค่เราคนอื่นจะมองไม่เห็นนะครับแล้วก็ตัวไอตัวเนี่ย T Launcher เนี่ยนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้ามันไปเล่นกับคนอื่นที่ใช้งาน T Launcher เหมือนกันเนี่ยมันจะเห็นหรือเปล่านะแต่ผมฟันธงว่าไม่เห็นก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหไปกดใส่ spacebar นะก็คือฟันธงว่าไม่เห็นก็แล้วกันนะครับง่ายที่สุดก็คือมันลงอยู่ใน ID อ่ะนะครับ ID ของ T Launcher อ่ะมันจะไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์มันคงไม่เห็นมั้งทุกคนนะครับหรืออาจจะเห็นอาจจะบั๊กก็ได้นะครับมันไม่เห็นก็แล้วกันนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราไปเล่นนะทุกคนนะครับก็มีส่วนนะครับ ก็คืออย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ที่เราเปิดเองนะครับหรือว่าใช้ตัว Hamachi หรือว่าใช้ตัว Radmin นะครับอย่างเช่น หรือว่าจะใช้เป็น Aternos นะก็สามารถที่จะ เกี่ยวหมดเลยนะทุกคนนะก็คือถ้าเซิร์ฟเวอร์นั้นมันตั้งแค่ ID เถื่อนนะครับหรือว่า ID แท้ ก็คือ ID เถื่อนไอกับ ID แท้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์จะมี 2 ประเภทนะครับเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดให้ ID เถื่อนเล่นได้กับเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดให้ ID แท้เล่นได้กับเซิร์ฟเวอร์ที่ เปิด ทั้งแท้ทั้งเถื่อนก็คือ ID เถื่อนนั่นแหละนะครับตีเป็น 2 ฝั่งก็แล้วกันนะครับ ID เถื่อนเล่นได้นะครับ ID แท้เล่นได้นะ2ฝั่งนะครับ ก็คือ ID แท้สามารถเล่นได้ทั้ง2เซิร์ฟนี่เลยนะเดี๋ยวผมจะเข้าอะไรเนี่ยให้ทุกคนอธิบายมัน อาจจะงงก็ได้นะผมจะเข้าโปรแกรม Paint ก็แล้วกันนะทุกคนนะครับ โปรแกรม Paint โอเค ก็คือตอนนี้นะครับผม ก็คือ เดี๋ยว ตรงนี้ก็แล้วกัน จะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่2ประเภทนะครับ สีดำอันแรกนี่ก็คือสีตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ID แท้นะผมเขียนว่าแท้นะครับ แท้เล่นได้เท่านั้นนะครับแล้วอันต่อมาก็คือเถื่อนนะ เถื่อนไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็เล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็น TLauncher ว่าอะไรก็เล่นได้นะครับก็เถื่อนแบบนี้นะครับ จะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่2ประเภทนะ ไอเซิร์ฟเวอร์ ID แท้เนี่ยนะครับจะเล่นได้แค่ ID แท้เท่านั้นนะครับ มันจะเขียนได้ไหมเนี่ย <laughs> ID แท้ เท่านั้นนะครับ เท่านั้นโอเค ถ้าใครคิดว่าน่าเบื่อก็อาจจะต้อง skip หน่อยนะครับทุกคน ผมจะทำแบบ ไม่เร่งรีบแล้วก็ค่อยๆไปนะจะให้ทุกคนเข้าใจที่สุดนะครับเกี่ยวกับสกินให้มันจบในคลิปนี้เลยทุกคนนะ และก็ไอเซิร์ฟเวอร์เถื่อนเนี่ยมาเล่นได้ทั้ง ID แท้ เขียนว่าแท้ก็แล้วกันนะครับมันจะยาวกันไปแท้บวกนะครับเถื่อนนะครับเล่นได้ทั้งสอง ID เลยนะทุกคนนะครับก็คือเล่นได้ทั้งสองประเภทนะก็คือแท้ก็ได้เถื่อนก็ได้นะถ้าเจ้าของเซิร์ฟเขาตั้งไว้นะครับก็คือปรับตรง crack ปรับตรง online mode ให้ on นั่นเองหรือว่า off นั่นเองนะทุกคนนะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ ID แท้เนี่ยนะทุกคน ไม่มีปัญหาเรื่องสกินนะทุกคนนะครับก็คือ ID แท้เนี่ยนะครับอย่างเช่นตัว Minecraft Launcher ของผมเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะ ตัว Minecraft Launcher เนี่ย โอเค ไม่ได้เข้านานนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมอาจจะลืมรหัสไปแล้วก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคลืมรหัสจริงๆด้วย น่าจะใช่นะโอเคประมาณเนี้ย โอเคID แท้เนี่ยทุกคนมันจะมีหน้าต่างสกินตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเราลงสกินตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะเชื่อมในระบบของMinecraft ได้เลยนะครับ ID ก็จะมี สกินของเราอยู่ในระบบเลยนะครับไม่ว่าเราจะไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์แท้เซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับอย่างเช่นไปเล่นใน Hypixel นะครับหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ ID แท้ต่างๆนะก็จะเจอสกินของเราโดยเฉพาะเลยนะครับก็ไม่ต้องไปทำการแก้ไขว่าอะไรต่างๆในเซิร์ฟเลยนะครับก็ปกติเนาะ ID แท้ก็มีปัญหานะครับ ก็จะเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์แท้ได้แล้วก็มีสกินได้ปกตินะครับโดยไม่ต้องลงอะไรเสริมเลยนะครับก็คือแค่ แก้ไขสกินตรงที่หน้าที่ผมเปิดให้เข้าดูเมื่อกี้นะครับก็ สามารถเข้าไปเล่นแบบมีสกินได้เลยนะครับ แล้วก็ ID เถื่อนก็ไม่สามารถเข้า เซิร์ฟเวอร์ ID แท้ได้นะครับ ก็เข้าไม่ได้นะ ID เถื่อนเข้าไม่ได้นะครับ ผมจะพิมพ์เขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เถื่อน เข้า ไม่ได้นะครับอ่านออกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือเซิร์ฟเวอร์เถื่อนนะครับเซิร์ฟเวอร์เถื่อนก็จะดีก็คือตรงที่ ID แท้ก็เข้าได้และ ID เถื่อนก็เล่นได้นะครับ ก็คือเล่นได้ทั้ง2 ID เลยนะครับ แต่ข้อเสียนะครับก็คือถ้าเราไปเล่น ID แท้ในเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยที่ยังไม่ได้ลงปลั๊กอินส่วนเสริมช่วยเนี่ยนะครับ เราจะมองเห็นตัวเองเป็นตัวอเล็กหรือว่าสตีฟเท่านั้นนะครับทุกคน แล้วก็ ID เถื่อนก็จะมองเห็นแค่เป็นอเล็กหรือว่าสตีฟเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครลงเป็น Resource Pack เนี่ยอาจจะมองเห็นเป็นของตัวเองอยู่นะก็คือมองเห็นเป็น skin ที่ลงไปใน Resource Pack นะครับที่ผมเคยสอนลงไปแบบคลิปแบบตรงนี้นะทุกคน อาจจะเห็นนะครับ แต่เพื่อนมองไม่เห็นนะทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าใครลงในตัว T-Launcher นะครับ แบบจะเป็น skin ของ T-Launcher นะครับ เราก็อาจจะเห็นนะครับเป็น skin ของเรานะ แต่เพื่อนอาจจะไม่เห็น หรือว่าเพื่อนอาจจะเห็นเป็น skin ของเรา หรือว่าเป็น skin อื่นๆนะครับ ที่มันไม่ใช่ที่เราลงไว้นะทุกคนนะครับ โอเคนะ แล้วก็ถ้าอยากแก้ปัญหานี้นะครับ ถ้าในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือเราต้องลงปลั๊กอินนะครับ ก็คือปลั๊กอินที่มีชื่อว่า เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะครับ SkinRestore Skin Restore นะครับ นี่ SkinRestore นะครับ มันเป็นปลั๊กอินนะครับ นี่ ต้องลงปลั๊กอินนี้ก่อนนะครับ ถึงเซิร์ฟเวอร์ถึง จะสามารถโหลด skin ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราลง skin Restore เรียบร้อยนะในเซิร์ฟนะเป็นปลั๊กอินนะครับ ก็ถ้า ID แท้เข้ามานะครับ ID แท้ก็จะเห็น skin ของ ID แท้ที่ลงไว้ใน ID ของเขาเลยนะครับ ส่วน ID เถื่อนที่เข้ามานะ ถ้าลงไป Resource Pack นะครับ เพื่อนก็ยังจะไม่เห็นนะครับ ไม่เห็น skin ของเราเหมือนเดิมนะครับ เราจะเห็นแค่ skin ของเราในแบบออฟไลน์เท่านั้นนะครับ ก็คือแบบที่เราเล่นเองนะครับ เพื่อนไม่เห็น เพื่อนจะเห็นเป็นอเล็กหรือว่าสตีฟเท่านั้นนะครับ ก็คือว่าถ้าลงแบบ Resource Pack นะมันเป็นลงแบบออฟไลน์ทุกคนนะ ก็เห็นแค่เราเพื่อนไม่มีสิทธิ์เห็นนะครับ ส่วนถ้าลงเป็น TLauncher นะครับ หรือว่า ลงเป็นแบบนี้นะ ลงเป็นแบบ ID นะครับ เพื่อนอาจจะเห็นนะครับ เพื่อนอาจจะเห็น แต่มันไม่100%นะครับ มันชอบบั๊กอยู่ด้วยนะครับ ก็อาจจะเห็นหรือว่าอาจจะไม่เห็นเลยก็เป็นได้นะครับ ก็อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะมันชอบบั๊กนะครับ เพราะผมฟันธงไม่ได้ว่าจะเห็น100%นะ บางทีมันก็เห็น บางทีมันก็ไม่เห็นนะครับ แต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ก็คือ ตัวปลั๊กอิน SkinRestore เนี่ยทุกคนปลั๊กอินตัวนี้นะครับ มันสามารถใช้คำสั่งที่สามารถทับแล้วก็ add skin ได้เลยนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา เหมือนว่าผมจะเคยสอนไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าถ้ายังเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ เรื่องการใช้งาน SkinsRestorer นะครับ เป็นแค่การใช้งานนะไม่ได้สอนลงนะครับ ก็จะต้องทับแล้วก็เอาลิงก์จาก รูปข้างนอกนะ ผมจะเอาให้ดูนะ อันนี้มันไม่ได้เปิดเซิร์ฟไม่เป็นไรใช่ไหมนะครับทุกคน skin Minecraft นะครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ เราก็เข้าเว็บนี่เลยนะ Nova Skin นะครับ ตรงนี้ ปุ๊บนะครับเข้าไป อ๋อทำไมมันช้าจังเลย โอเคมาละนะครับ เราก็จะเห็น skin อะไรมากมายเลยนะครับ ก็สามารถมาก๊อป skin เขาตรงนี้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องทำเองเนาะก็คือกดเข้าไปตรงนี้นะ สมมุติว่าผมจะเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตรงคำว่าแชร์นะครับ แล้วก็มาก๊อปลิงก์ตัวนี้นะครับ เอาไปวางในตัวเกม Minecraft โดยใช้คำสั่งนะครับ เราก็จะเป็น skin ตัวนี้เลยนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะ มาสอนทุกคนกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้อธิบายเรื่อง skin ก็แล้วกันนะ ว่าทำไมมันไม่เห็นนะครับ เล่นกับเพื่อนแล้วทำไมไม่เห็นนะครับ ส่วนนะครับ ส่วนใครที่เล่นกับเพื่อนแบบไม่เปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือเล่นผ่านแบบ Hamachi นะครับ หรือว่าเป็นตัว Hamachi เป็นแบบนี้นะ ถ้าใครเล่น Minecraft ก็อาจจะ เคยเห็นนะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นก็ มีคลิปหรือเปล่า ผมน่าจะเคยทำอยู่นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ก็กดเพิ่มเติมดูกันได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือRadmin นะครับ Radmin VPN ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายกว่า Hamachi นะครับ ตัวนี้ผมถ้าผมจะเล่นผมใช้ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาไปแลนกันแบบที่เราไม่ต้องเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าใครเคยทำก็อาจจะเข้าใจเนาะ ถ้าใครไม่เคยทำก็กดด้านล่างคลิปดูนะครับ ไปดูวิธีการแลนแบบ ไม่ต้องเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เล่นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น ID แท้ด้วยกันนะ ก็จะไม่มีปัญหานะครับทุกคน ถ้าเล่นแบบนี้นะ ก็คือถ้า ID แท้เป็นคน สร้างห้อง ผมเรียกว่าสร้างห้องก็แล้วกันนะ หรือว่าเปิด map นะครับ ID เถื่อนจะเข้าไม่ได้นะทุกคนนะครับ แต่ถ้า ID เถื่อนเป็น คนสร้างห้องนะครับ ID แท้จะเข้าไม่ได้ นะครับID แท้เข้าได้ ID เถื่อนก็เข้าได้นะครับ ก็เหมือนหลักการเดียวกับ ตัวนี้เลยทุกคน เมื่อกี้พูดผิดขออภัยนะครับ ก็คือแบบนี้เลยนะครับ ถ้า ID แท้เป็นคนเปิดนะครับ แบบนี้ แล้วก็ ID แท้เข้าได้เท่านั้นนะครับ ID เถื่อนเข้าไม่ได้ ถ้า ID เถื่อนเป็นคนเปิด ID แท้เข้าได้ ID เถื่อนเข้าได้นะครับ แบบนี้นะครับ และก็ถ้า ID เถื่อนเป็นคนเปิดห้อง เป็นคนสร้างห้องนะ เราพูดเรื่องVPN แบบ LAN แบบนี้ แบบเป็น Radmin แบบ Hamachi นะครับ ไม่ได้แบบเซิร์ฟเวอร์นะ ก็จะมองไม่เห็น skin นะครับ จะเห็นแค่เป็นตัวอเล็กหรือว่าสตีฟเท่านั้นนะครับทุกคน แต่ถ้า ID แท้เป็นคนสร้างห้องนะครับ เป็นคนเปิด map ID แท้ก็เข้าได้เท่านั้นนะครับ แต่ก็จะเห็นสกินปกตินะครับเพราะเล่นได้แค่ ID แท้นะครับ ID เถื่อนมันจะเป็นแบบนี้แหละทุกคนนะต้องทำใจนะครับ เพราะเราเล่นของที่มัน ไม่ได้มาจากต้นฉบับของเขาแท้นะครับ ต้องทำใจนะครับ ทุกคนบอกตรงๆเลยนะครับ ก็คือต้องทำใจนะครับ แต่มันก็คือทำได้แหละทุกคนก็คือสามารถที่จะ สามารถทำให้มันเห็นได้ทุกคนนะ แต่ก็ต้องหลายขั้นตอนหน่อยนะครับ ก็อาจจะบั๊กบ้าง มีปัญหาบ้างก็ต้องทำใจนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ และก็อะไรอีกนะไม่น่าจะมีแล้วมั้งนะครับ เรื่องเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็แลนเพื่อนแบบปกตินะครับ แต่ถ้าเราเล่นเองเนี่ยเล่น single player เนี่ยลงเป็น resource pack ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็คือเรามองเห็นแค่ตัวเรานะครับ ก็คือ happy แล้วนะครับ เราเห็นสกินของเราเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ในระบบหรือว่าในออนไลน์มันจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน เราไม่ต้องสนใจนะครับ แต่ถ้าไปเล่นกับเพื่อนเนี่ยทุกคนนะ อาจจะต้อง ตระหนักเรื่องนี้หน่อยนะครับ ก็ โอเค ไม่เป็นไรก็แล้วกันนะครับ เราก็ต้องทำใจแล้วก็เรียนรู้อยู่กับมันนะครับทุกคน <laughs> โอเคนะทุกคน ก็มันแก้ได้แหละทุกคนก็คือใช้ตัว SkinsRestorer เข้าไปช่วยนะครับ ถ้าเป็นเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นเล่นแบบแลนกับเพื่อนปกติทั่วไปมันแก้ไขไม่ได้นะครับ ต้องทำใจนะครับ ทุกคนเล่นแบบแลนแบบเป็นตัว Radmin นะครับ เป็นตัว Hamachi นะครับ ก็ต้องทำใจทุกคนนะครับ ก็คือ ไม่ได้ทุกคนนะตามนี้นะครับ ส่วนนะครับส่วน เมื่อกี้ผมลืมบอกไปเลยว่า Hamachi ไม่ใช่เลย Hamachi พูดไปแล้ว ผมลืมพูดเกี่ยวกับตัว Aternos เลยนะครับ Aternos ก็คือเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนั่นแหละนะทุกคนนะครับ Aternos ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะครับ ก็วิธีก็คือแบบนี้ที่ผมอธิบายไปนะครับ คือเซิร์ฟเวอร์ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ นี่แท้เข้าได้เท่านั้นเถื่อน ถ้าเปิดเถื่อน แท้เข้าได้เถื่อนเข้าได้แต่สกินมีปัญหาต้องลงปลั๊กอินช่วยนะครับ ถ้าลงปลั๊กอินช่วยแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วทุกคนนะครับ ก็สามารถ add ปลั๊กอินในadd สกินในเซิร์ฟได้เลยนะครับ โอเค ไม่มีปัญหานะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนจะมีเรื่องอะไรอีกนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมฝากไว้ก็คือ ถ้าเรา แลนแบบ VPN เนี่ยทุกคนนะ หรือว่าแลนแบบ Hamachi หรือว่า Radmin เนี่ยทุกคนนะครับ ตัวนี้นะ ก็มีคนถามผมเข้ามาเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกับ ว่า ต้องคนเปิดเนี่ยต้องปิดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร firewall ไหมนะครับ ทุกคนก็คือบอกเลยนะครับ ก็ต้องปิดนะครับ ทุกคนถ้าปิดเข้าไม่ได้หรือว่าเล่นไม่ได้นะครับ คนเปิดต้องปิดนะ คนที่เข้าเล่นปกติไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคน แล้วก็ อาจจะทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับสกินนะครับใน Minecraft นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันหมดแล้วนะทุกคนนะครับ ก็อาจจะยาวหน่อยนะ ก็ตั้งใจฟังนะครับ และอาจจะ วนๆหน่อยก็ขออภัยนะครับ ก็อาจจะเรียบเรียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งช่องกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ทุกคน วันนี้ก็สวัสดีครับ